สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอะไรจะมาอวดอีกแล้วเนาะ อวดอะไร อวดความเขลาของตัวเอง คือวันนี้ผมไปดู YouTube มาช่องนึงแหละ เขาก็มาสอนวิธีการต่อวงจรต่ำตัด ก็คือวงจรต่ำตัดนี้มันก็จะเป็นการถนอมอายุแบตของเราเนาะ ถ้าใครมีไฟฟ้าใช้เนาะ ไฟหลวง แล้วก็มาต่อใช้แบบวงจรต่ำตัด เพื่อเวลาแบตเตอรี่ต่ำกว่ากี่โวลต์เราตั้งได้ แล้วก็ตัดให้ไปใช้ไฟหลวง ไฟทางราชการอะ คราวนี้ผมด้วยความเขลาเนาะ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวโหลดอะ จริงๆอะ ตัวไอ้ control charger เนี่ยเขาจะมีตัวโหลดมาให้นะครับ ช่อง2ช่องสุดท้ายเนี่ยตัวโหลดอะ มันก็คือว่าต่อใช้โหลด แล้วมันก็จะตั้งได้ด้วยว่าต่อให้โหลดใช้ได้ต่ำกว่ากี่โวลต์แล้วจะไม่ให้ใช้ แล้วก็สูงถึงกี่โวลต์แล้วก็จะยอมให้ใช้ ก็เลยแบบพอดูคลิปของเขาจบปุ๊บก็มาดูของตัวเองหรือว่าของเราก็มีว่าทำไมมันเอาไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูมันก็มีจริงๆนะ คือถ้ามีอย่างนี้แล้วเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ลองใช้หรอก เพราะว่ามันซื้อมาแล้ว ผมซื้อไอ้ตัวต่ำตัดมา70กว่าบาทเนี่ย จริงๆอ่ะ ถ้ามันทำได้จริงๆอ่ะ ไม่ต้องซื้อไอ้ตัวนี้มาก็ได้ ก็มาต่อกับไอ้ตัวโหลดตัวเนี้ย เอามาควบคุมรีเลย์ตัวเนี้ย เพื่อที่จะให้ปิดเปิดสวิตช์ตัวเนี้ย อินเวอร์เตอร์ แค่นี้เอง ถ้าเราปิดสวิตช์ของอินเวอร์เตอร์ ไอ้ตัวสลับไฟของ magnetic มันก็จะ ถ้าปิดอินเวอร์เตอร์ มันก็จะสลับไปใช้ไฟหลวงอัตโนมัติ ก็แค่นี้เอง ก็แค่ว่าถ้ารู้ว่ามันใช้ได้จริงๆปุ๊บไม่ต้องซื้อตัวนี้ โอ้โห โคตรเขลาเลย เพิ่งมาเจอ จริงๆอ่ะก็กดเล่นมานานแล้วแหละ ใช้มา 3-4 ปีแล้ว กดเล่นกดไปกดมาจนแบบ กดดูบ่อยนะ แต่ว่าผ่านหูผ่านตาบ่อย แต่ไม่รู้ว่ามีค่าอะไรบ้างก็ไม่ได้ดูให้ละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เนี่ย อันนี้ก็คือเข้ามาแผงเข้าแบต แบตจ่ายโหลดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นองศา ตอนนี้กี่องศา เข้าไปกี่แอมป์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็โหลดกี่แอมป์ จริงๆมันไม่ได้ต่อใช้หรอก เนี่ยก็ อันนี้อะไรไม่รู้นะ แอมป์เอาอะไร PV แผงเข้ามา แอมป์เอาหรือว่ามันจะจำค่าว่าเข้ามาเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ อันนี้โหลดใช้ไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย จริงๆไม่ได้ต่อใช้นะ แต่มันขึ้นว่า 41 แอมป์เอาเนี่ย อันนี้ก็คือว่าตั้งให้มันชาร์จ limit คุมไฟกี่โวลต์ไม่ให้เกินกี่โวลต์เนี่ย ผมตั้งที่ 27.5 อินเวอร์เตอร์ไอตัวนี้ดีนะ มันไม่ค่อยร้อนแล้วแบบเสถียรมาก ต่อให้ 3,000 วัตต์ แต่ก็แบบคุณภาพดีกว่าของจีนอยู่ อันเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิน 28 โวลต์ปุ๊บ มันจะร้อง มันจะ alarm ไฟแดงจะขึ้นตรงเนี้ย ผมก็เลยตั้งมาที่ 27.5 แต่ไอ้ Control Charger ตัวนี้มันไม่ค่อยดีนะผมว่าไอ้ยี่ห้อเนี้ยไม่ได้ discredit เขานะ แต่ว่ามันคุมไฟไม่ค่อยอยู่ เวลาเราตั้งไว้ 28 มันมักจะกระโดดขึ้นไป 28 จุดเท่าไหร่จุด5ขึ้นไปนู่นแหละ บางทีถ้าแดดแรงๆนะมันคุมไฟไม่ค่อยอยู่ทำให้อินเวอร์เตอร์ร้องโหยหวน ผมก็เลยปรับลดลงมาเรื่อยๆ ต่อไปครับ อันนี้คือโหลด on เห็นไหม ก็คือเปิดให้โหลดทำงานตอนที่ 25.2 โวลต์ เนี่ยผมเพิ่งมาเห็นมากดดูเนี่ย ต่อไปโหลด off เห็นไหม 21.4 โวลต์ ถ้าไฟในแบตเราเหลือ 21.4 มันก็จะตัดไฟใช่ไหมโหลด off เห็นไหม แค่นี้เองเราก็เอาไฟตรงนี้มาควบคุมรีเลย์เพื่อที่จะมาควบคุมสวิตช์ตรงเนี้ยเปิดปิดของอินเวอร์เตอร์ โอ้โห ใช้มาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่ามันมีโหมด on off ของโหลดด้วย ไม่งั้นเอามาคุมไฟได้ไม่ต้องซื้อไอ้ตัวต่ำตัดนี่มาเนาะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะยาวไป ครับ สวัสดีครับ